สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเรื่องใหญ่สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลยมารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายอะไรที่ดีก็รับกลับไป หรือถ้าเป็นสิ่งไม่ดีก็ไม่ต้องเก็บเอาไปคิดมากนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องใหญ่สำคัญที่จะเกิดขึ้นจะเป็นเรื่องอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะ Judgment หกถ้วย Magician นะคะ Moon ห้าดาบ หนึ่งเหรียญ เก้าไม้เท้านะคะ Star สี่เหรียญ แล้วก็ใบสุดท้าย Hangman ถือว่าเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีมากๆสำหรับชาวราศีมีนนะคะ เหมือนว่าการรอคอยอะไรบางอย่าง มันกำลังจะสิ้นสุดลงแล้วนะคะ คุณอาจจะกำลังรอคอยคำตอบเรื่องงานนะ ก็จะได้งาน รอคอยคำตอบเรื่องเงิน เรื่องความสัมพันธ์ ก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังด้วยนะคะ โชคชะตากำลังจะนำพาสิ่งดีๆ นำข่าวดีที่คุณรอคอยให้เข้ามาหาคุณนะ การรอคอยที่มันกำลังจะสิ้นสุดลงแล้ว หรือคุณอาจจะได้รับคำตอบอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณชัดเจนมากขึ้น กับการตัดสินใจนะ ตัดสินใจว่าจะไปซ้ายไปขวาดีนะ มันจะเหมือนสร้างความมั่นใจให้กับเรามากขึ้นก็ได้นะคะ ได้เจอคนที่อยากเจอ อาจจะเป็นเพื่อนเก่า คนที่เราเคยรู้จักในอดีตก็ได้ ที่ได้หวนกลับมาเจอกันอีกครั้ง อาจจะมี connection ดีๆต่อกัน รวมถึงคนคุยเก่าแฟนเก่าก็ได้นะคะ ที่อาจจะมีเกณฑ์ได้มาเจอกัน ซึ่งถ้าคุณโสดเขาโสดเนี่ย ก็อาจจะมีโอกาสได้กลับมาปรับปรุงแก้ไข หรือได้สร้างความสัมพันธ์ดีๆให้เกิดขึ้นอีกก็ได้ แต่ว่าถ้าต่างคนต่างมีแฟนต่างมีครอบครัวแล้ว เอาเป็นว่าเป็นเพื่อนกันจะดีกว่านะคะ อย่าไปทำเรื่องผิดศีลธรรมนะเราเป็นความสัมพันธ์ดีๆในมิตรภาพของเพื่อนมันจะส่งผลดีได้มากกว่า ก็จะเป็นพลังงานของความผูกพันเก่าๆที่จะหวนกลับมาทำให้เรารู้สึกดีอีกครั้ง เราอาจจะไปในสถานที่ที่ทำให้เราได้รำลึกถึงความหลังก็ได้นะคะ รวมถึงอาจจะเดินทางไป ไปพบพ่อแม่ไปพบครอบครัวของเราที่ต่างจังหวัดก็ได้ เหมือนมีดวงของการเดินทางเกิดขึ้นด้วย แต่เป็นการเดินทางที่จะทำให้เราเหมือนได้รำลึกถึงเรื่องเก่าๆ หรือเป็นความรู้สึกดีๆ ที่มันจะหวนให้เราได้มีความสุขอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ก็เป็นพลังงานดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีน แล้วก็มีความโดดเด่นในเรื่องของความรู้ความสามารถ ความคิดคุณไอเดียคุณสามารถทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นเรามีความคิดอะไรดีๆ ถ้าวางแผนมาดีแล้ว คิดมาดีแล้วลุยเลยนะคะ ลงมือทำเลย เพราะว่าความสำเร็จมันต้องใช้ระยะเวลา ไม่ใช่ว่าทำวันสองวันแล้วมันจะเสร็จนะคะ ถ้าเราไม่เริ่มตั้งแต่วันนี้ชีวิตมันก็คงอยู่อย่างนี้ตลอดไป ถ้าเราอยากมีความก้าวหน้า อยากเจริญก้าวหน้ามากกว่านี้นะคะ ก็ต้องปรับเปลี่ยนความคิดนะ ลงมือทำค่อยๆทำไปทีเล็กทีละน้อยก็ได้ อย่าไปทุ่มทำอะไรที่มันใหญ่เกินไป เดี๋ยวมันอาจจะสร้างความกดดันได้ ค่อยเป็นค่อยไปไปอย่างช้าๆ แต่มันจะเกิดความมั่นคงได้มากกว่านะคะเนี่ยมีดวงของการบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่ดีมากๆ แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของการเจรจาการสื่อสาร การใช้คำพูด คำพูดของคุณเนี่ยสามารถที่จะพลิกสถานการณ์จากที่กำลังดูแย่ให้พลิกกลับมาดีขึ้นได้นะคะ คุณอาจจะได้รับภารกิจไป เจรจาเพื่อแก้ปัญหานะ หรือการใช้คำพูดในการประนีประนอมเรื่องของปัญหาต่างๆที่มันจะส่งผลดีกับเราก็ได้นะคะ มีความโดดเด่นในเรื่องของวาทศิลป์คำพูดที่มันดูมีพลังมีเสน่ห์ดูน่าเชื่อถือยิ่งถ้าใครทำงานหรือทำอาชีพที่เกี่ยวกับการใช้คำพูดเป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นนายหน้านะคะเป็นพนักงานขายนะช่วงนี้ขายดิบขายดีได้ค่าคอมมิชชั่นปิดยอดขายได้นะมีลูกค้าใหม่ๆเพิ่มขึ้นก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการใช้คำพูดพูดอะไรไปก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองพูดไปแล้วมันก็เป็นรายได้ที่เพิ่มเข้ามามากขึ้นนะคะแต่เราก็ต้องพูดในสิ่งที่ดีด้วยนะอย่าไปพูดให้ร้ายคนอื่นหรือพูดโกหกพูดไม่จริงมันก็จะย้อนกลับมาทำร้ายเราได้ พูดดีก็เป็นศรีแก่ตัว แต่ถ้าพูดไม่ดีมันก็จะส่งผลเสียกับตัวเราได้ต้องระมัดระวัง แล้วก็การพูดการสื่อสารก็ขอให้ชัดเจนด้วย ก็จะเป็นผลดีกับชาวราศีมีนนะคะ รวมถึง ในบางสถานการณ์เราอาจจะต้องควบคุมสติอารมณ์ของเราให้ดี มันจะมีสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ เราก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไป เราพร้อมที่จะรับมือ แล้วก็ปรับตัวนะกับการเปลี่ยนแปลงนั้นกับสิ่งที่มันเหนือการควบคุม คืออะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะคะ เราไม่สามารถจะไปทำอะไรได้นะ นอกจากจะเรียนรู้นะกับสิ่งนั้น เราอาจจะได้เห็นโอกาสดีๆที่เกิดขึ้นก็ได้นะคะนะก็เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อบอกกับชาวราศีมีน แล้วก็อย่าให้ความกลัวมากีดกั้นความสำเร็จของเรา บางคนมีไอเดียมีความคิดที่ดีมาก แต่ไม่กล้าทำ เพราะว่ากลัวทำไม่สำเร็จ หรืออาจจะเป็นคำพูดดูถูกดูแคลนจากคนอื่น ทำให้คุณสูญเสียความมั่นใจ อะไรที่มันเป็นคำพูดด้านลบนะคะ เราไม่ต้องไปสนใจ เราจงโฟกัสกับสิ่งที่เราตั้งใจทำจะดีกว่า ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะนะอย่าให้ใครมาว่าเราได้นะ เราก็มีโอกาสจะคว้าความสำเร็จได้นะคะ ความกลัวสลัดมันทิ้งไป แล้วก็แปลเปลี่ยนเป็นความกล้าหาญ เป็นความเข้มแข็ง จงศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นในความรู้ความสามารถ ยิ่งช่วงนี้โชคชะตาเป็นใจทุกสิ่งทุกอย่างมันมันดู support คุณในทุกๆเรื่อง ก็อยู่ที่ตัวคุณแล้วนะคะ ก็ขอให้ลงมือทำนะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาด้วยนะคะ เนี่ยมีโอกาสที่จะคว้าเงินก้อนใหญ่ก้อนโตที่มาจากการใช้ความสามารถ แม้ว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทนะมาแต่ละก้อนเนี่ยอาจจะต้องปาดเหงื่อหน่อยนะคะ ต้องเหนื่อยหน่อยเพราะว่ามีไพ่เก้า เก้าไม้เท้า บางคนทำงานหนัก หนักมากกว่าคนอื่น แต่คุณก็จะได้เงินมากกว่าคนอื่นเหมือนกันนะคะ ยิ่งขยันยิ่งเหนื่อย มันก็จะยิ่งมีเงินมีรายได้เข้ามา ยิ่งมีไพ่สตาร์ด้วยนะคะ บางท่านนะคะ สามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้จากความขยันของคุณเอง ดังนั้นความเหนื่อยมันไม่เสียเปล่า ก็จะตอบแทนมาด้วยความสำเร็จ แล้วก็สิ่งดีๆเสมอนะคะ ความพยายามที่ไม่เคยทรยศใคร ก็มักจะส่งผลดีกับชาวราศีมีน สำหรับใครที่ทำงาน ที่เกี่ยวกับดารานักแสดงงานด้านการบันเทิงนะคะ หรืออาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะ ช่วงนี้จะมีงานเยอะขึ้น มีชื่อเสียง มีคนยอมรับในความสามารถนะคะ ค่อนข้างโดดเด่นมากๆเนี่ย มีชื่อเสียงในสายงานที่คุณทำอยู่ หรืออะไรที่ เราหมดหวังไปแล้ว อยู่ๆมันก็กลับมีความหวังขึ้นอีกครั้ง เราอาจจะได้รับแรงบันดาลใจดีๆจากใครสักคนหนึ่งที่มาปลุกพลังทำให้เรามีแรงฮึดสู้ มีความฮึกเหิมนะคะ อยากจะทำสิ่งที่มันสร้างความก้าวหน้าให้กับคุณก็ได้ บางทีแค่คำให้กำลังใจเพียงเล็กน้อยจากคนอื่นเนี่ย มันช่วยส่งผลดีทำให้เรามีพลังใจเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าเราไม่มีใครเลยนะคะ ก็ตัวเรานี่แหละนะ ต้องปลุกพลังใจ รักตัวเองให้มาก เห็นคุณค่าในตัวคุณ ถ้าเรารักตัวเองเป็นนะคะ มันจะมีสิ่งดีๆมากมายเกิดขึ้นนั้นในชีวิตของคุณ รวมถึงเรื่องราวดีๆ ก็จะเข้ามาแบบรัวๆกันเลยนะคะ รักตัวเองให้มากๆนะ เห็นคุณค่าในตัวของคุณเองนะคะ ก็จะเป็นราศีที่จะสมหวังในสิ่งที่คุณคิด ในสิ่งที่คุณปรารถนาด้วย ไพ่แอบเตือนเรื่องของสุขภาพนะคะ ระวังโรคที่มันมาจากการทำงานหนัก พวกออฟฟิศซินโดรม ปวดหลังปวดเอว หรืออาจจะเป็นความเครียดจากการทำงาน ถ้าเรารู้สึกว่าเราเครียดนะคะ ไม่มีความสุขกับการทำงาน เราอาจจะต้องพักผ่อนบ้าง ไปเที่ยวบ้าง ไปคุยกับเพื่อน อยู่กับครอบครัว ไปทำกิจกรรมที่ทำให้เรามีความสุขนะคะ อะไรที่เรามีความสุขแล้วไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเนี่ย ทำไปเถอะ ไม่ว่าจะเป็นการไปเที่ยว ไปดูหนังฟังเพลง ไปเล่นกีฬา หรืออยู่กับน้องหมาน้องแมวก็ได้นะ สัตว์เลี้ยงผู้น่ารักที่จะช่วยเยียวยาจิตใจเราในทุกๆอย่าง เราต้องแบ่งเวลาไปเติมพลังชีวิตบ้างนะคะ มิฉะนั้นนะ ถ้าอยู่กับงานมากเกิน มันอาจจะหมดไฟ หมดพลัง แล้วก็ล้มเลิกไม่อยากทำแล้วนะคะ นะ ก็อาจจะเป็นผลเสียได้ ต้องเติมพลังใจให้กับตัวของเราให้มากๆ ก็จะเป็นช่วงที่ชาวราศีมีนจะได้รับข่าวดีที่รอคอย ได้รับคำตอบที่จะทำให้คุณสมหวังมีความสุขเพิ่มมากขึ้นนะคะ การรอคอยที่มันถึงจุดสิ้นสุดแล้ว หรือได้เจอคนที่อยากเจอเป็นความผูกพันเก่าๆที่จะหวนคืนกลับมาให้คุณมีความสุขอีกครั้ง มีความโดดเด่นในเรื่องของความรู้ความสามารถนะคะ ก็จงศรัทธาและก็เชื่อมั่นในความสามารถของเรา หรือไม่อาจจะเป็นช่วงที่ชาวราศีมีนได้ challenge นะคะ ทักษะใหม่ๆ อาจจะมีความท้าทายอะไรบางอย่างเกิดขึ้น มีสิ่งที่เราไม่เคยทำ มีความยาก แต่ก็อย่ากลัวนะ จงเชื่อมั่นและก็ศรัทธาในความรู้ความสามารถของเรา หนักหน่วงแค่ไหนสุดท้ายแล้วคุณก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเสมอนะคะ อย่ากลัวความเหน็ดเหนื่อย เพราะว่าความเหน็ดเหนื่อยนั่นแหละที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้ แล้วก็ที่สำคัญเลยดูแลใส่ใจเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ สุขภาพเนี่ยถือว่าสำคัญมากๆ สุขภาพดีไม่มีขาย เราก็ต้องดูแลใส่ใจ ด้วยตัวของเราเองด้วยนะคะ เรื่องความรักก็โดดเด่น โดยเฉพาะคนโสด มีโอกาสได้เจอคนที่คุณรู้สึกถูกใจ อาจจะเป็นรักแรกพบ เป็นรักดีๆที่คุณเฝ้ารอคอยก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนไกล หรือคนที่รู้จักกันผ่านสื่อออนไลน์ก็ได้ แต่ว่าถ้ารู้จักกันผ่านสื่อออนไลน์เนี่ย ยังไงก็ดูให้ดีๆด้วยนะคะ เราอาจจะคุยหลายคนนะ เพราะว่าโสดก็คุยได้หลายคน ก็ต้องคัดกรองคนให้ดีๆ มันจะมีพวกมิจฉาชีพเยอะนะคะ ถ้าเป็นสื่อออนไลน์เนี่ย หรือบางคนก็สมหวังนะจากการจากการรู้จักกันสื่อออนไลน์มันก็มีเหมือนกัน มันอยู่ที่ว่าเราจะสแกนคนได้ดีแค่ไหน ค่อยๆดูกันไปนะคะ ก็จะเชื่อว่าถ้าเราใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์ใจคน ก็จะทำให้คุณได้เจอคนที่ใช่ คนที่จะทำให้คุณมีความสุขได้ในแบบที่คุณปรารถนานะคะ หรือถ้าเป็น ความรักสำหรับคนที่มีแฟน คนที่มีคู่ในช่วงนี้สิ่งที่ต้องมีมากๆเลยก็คือความอดทนต่อกันนั่นแหละนะคะ มันอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้หงุดหงิดนะ ไม่พอใจกัน มีปัญหากัน คือหนักนิดเบาหน่อยก็ต้องอภัยให้กันและกัน จะให้คนรักเป็นในแบบที่เราอยากเป็นไปซะทุกอย่าง มันเป็นไปไม่ได้นะคะ ตัวเรายังยังยังมีบางอย่างที่เราไม่รู้สึกพอใจเลยนะ จะให้คนอื่นมันเพอร์เฟกต์ซะทุกอย่างก็คงจะไม่ได้ ขอให้ มีความเข้าอกเข้าใจกันหนักนิดเบาหน่อย ขอให้อภัยซึ่งกันและกัน ก็จะทำให้ความรักสามารถไปต่อกันได้ยาวๆเลยนะคะ ก็จะเป็นคนรักที่มีความสุขมากๆ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญ มีสิ่งดีๆเข้ามา เงินทองไหลมาเทมา มีคนรักคนเมตตาเฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ